สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับค่ะเข้าสู่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์นะคะ วันนี้อยู่กับเกโตโต้คาร์ค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาชมคันนี้ค่ะ กับตัว Hilux Revo สองจุดสี่ E Plus Smart Cab Prerunner รถปี สองพันสิบแปด ค่ะ มาพร้อมกับสีเทาแบบนี้และมีการปรับโฉมด้านหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ กระจังด้านหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นกรอบโครเมียมตัดกับสีดำเมทัลลิกค่ะ มาพร้อมกับช่องลมด้านล่างสีดำ E Plus ค่ะ จะได้ไฟหน้าเป็นตัวโปรเจคเตอร์เหมือนตัว G เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟ Daylight แอล อี ดี และยังมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ ปกติถ้าเป็นราคาป้ายแดงคันนี้จะอยู่ที่ แปดแสนเก้าพัน บาทค่ะ มาดูกันต่อกับตัวล้อนะคะ ล้อที่ได้เนี่ยจะเป็นล้อแม็กจากทาง Toyota ขนาด สิบเจ็ด นิ้วค่ะ แล้วก็ตัวยางนะคะ ตัวนี้เป็นยางใหม่เลยยางปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ สามารถใช้งานได้แบบสบายๆนะคะ save ค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเปลี่ยนยางไปได้เลยค่ะ กระจกมองข้างเป็นตัวโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว แล้วก็ที่จับประตูก็จะเป็นตัวโครเมียมมีติดกันรอยมาด้วยนะ แบบนี้แล้วเขาก็จะมีการติดคิ้ว Use for Revo นี่เป็นไง อ่านทำไมก่อน ตัวนี้จะเป็นตัว Smart Cab ค่ะ แต่ว่าเปิดได้แบบนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็เป็นตัว Prerunner ยกสูงนะคะ แต่ว่าเขาก็มาพร้อมกับบันไดด้านข้างสีดำสะดวกสบายในเรื่องของการขึ้นลงค่ะสำหรับตัว Smart Cab จะได้พื้นที่ด้านหลังนะคะ ของตัวกระบะด้านท้ายแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังตัวกระจกเป็นระบบไร้ฝ้า ตัวนี้ก็จะมีไฟเบรกหรือสามีกล้องมองหลังให้ด้วย และมาดูค่ะแม็กไลเนอร์โอ้ยหนักก็ แม็กไลเนอร์เดิมๆจากทางโตโยต้านะคะ ก็จะมีร่องรอยของการผ่านการใช้งาน แต่ว่าสภาพถือได้ว่ายังสวยนะ เพราะว่านี่คือรถปี สองพันสิบแปด นะคะ แสดงว่าต้องผ่านการใช้งานน้อยแน่ๆเลย และนี่ก็คือรอบๆตัวรถค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ มาดูกันต่อกับด้านในตัวรถนะคะ ด้านในก็จะเป็นโทนสีดำ โอ้โหสภาพสวยเลยนะคะ แล้วก็เบาะที่ได้เป็นเบาะหนังสีดำทรงใหญ่นั่งสบาย ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดค่ะ เพดานนะคะก็ยังดูใหม่แล้วก็ดูสะอาดด้วยนะคะ พวงมาลัยเป็นตัว multifunction ไม่โทรมไม่ช้ำนะคะ ปรับ volume ปรับโหมดได้เลยค่ะ แล้วก็คันนี้รถปี สิบแปด ไมล์อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน เชื่อปะไม่เชื่อต้องมาดูด้วยตาของคุณนะ ไมล์น้อยมากคันนี้ไมล์ สองหมื่นสองพัน เท่านั้นค่ะ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นเครื่องเล่นมีเดียนะคะ ตัวนี้รองรับแผ่นดิสซีดีนะ แล้วก็เป็นหน้าจอทัชสกรีนด้วย ขยับลงมาตัวแอร์เป็นระบบดิจิตอลค่ะ มีช่องเสียบไฟต่างๆให้แบบนี้เลย มีที่วางของที่วางแก้วเกียร์ออโต้หก สปีดมาพร้อมกับ Eco Mode Power Mode นะคะ ตรงกลางก็จะเป็นช่องใส่ของทั่วไป ตัวนี้ได้ Airbag สาม จุด คือ Airbag คู่หน้าและตรงเข่าคนขับอีกหนึ่งจุดค่ะสำหรับด้านหลังนะคะ ตัวเบาะใหม่มากจ้า พลาสติกยังหุ้มแบบนี้เลยนะคะ ขอจิกพลาสติกได้ไหม ขอจิกหน่อยได้ไหม <laughs> ใหม่มากเห็นพลาสติกแล้วคันคือคันคือ คันคืออย่างอย่างเนาะคันมือ นี่นะคะเพราะใหม่จริงทุกคนแล้วก็มาพร้อมกับที่พิงหลังเป็นหนังสีดำค่ะแล้วก็ระบบเสียงคันนี้มาพร้อมกับลำโพงทั้งหมดสี่ตำแหน่งด้วยกันและนี่ก็คือสภาพภายในตัวรถนะคะเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์ด้านหน้ากันต่อค่ะ มาดูกันต่อกับด้านหน้านะคะฝากระโปรงเดิมๆนะน็อตไม่เคลื่อนไม่ขยับนะคะแผ่นซับความร้อนยังดูใหม่อยู่เลยบอดี้หลักคันกลางซ้ายขวายังคงสภาพเดิมนะคะฝั่งทางด้านซ้ายของตัวรถมีแผ่นเพจจากโรงงานที่เป็นข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถต่างๆยังคงสภาพเดิมๆค่ะสติ๊กเกอร์มอกยังคงอยู่ครบถ้วนเครื่องยนต์เช่นเดียวกันนะคะน็อตไม่เคลื่อนไม่ขยับนะคะไม่เคยโดนยกไม่เคยโดนเปลี่ยนตัวเกียร์ไม่เคยโดนผ่าค่ะตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันสี่ร้อย ซีซี ให้กำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้ามาพร้อมกับแรงบิดจะอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรด้วยกันค่ะและสำหรับใครที่สนใจค่ะคันนี้นะคะที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ราคานี้จัดไฟแนนซ์ได้และถ้าคุณลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ด้วยนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยเลือกการผ่อนได้ยาวนานถึง แปดสิบสี่ เดือนค่ะแล้วก็มีบริการหลังการขายด้วยนะกับการรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นานถึง สอง ปีมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศใครสนใจก็โทรมาได้เลยค่ะกับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ค่ะหรือว่าจะเป็นเพจศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ ไลน์ TikTok Instagram เว็บไซต์ YouTube โตโต้คาร์ Channel ก็สามารถติดต่อมาได้ตามที่คุณสะดวกค่ะบอกเลยว่าคันนี้ผ่านการใช้งานน้อยมากกับไมล์ สองหมื่น ต้นๆนะคะแล้วก็เป็นรถสวยคัดสภาพเกรด A ด้วยนะคะภายนอกภายในพร้อมใช้งานไม่สมไม่ช้ำใครสนใจซื้อได้ต้องรีบซื้อค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ